การมูฟออนให้ทั้ง สวย และเริ่ด คือการเยียวยาตัวเองด้วยความรักและความมั่นใจพร้อมกับยกระดับตัวเองให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดจนอดีตต้องเสียดายและตัวเราต้องภูมิใจมาดูกันแบบละเอียดเป็นขั้นตอนนะคะ 1. ยอมรับความจริงอย่างสง่างาม ไม่หนีไม่หลอกตัวเองว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยอมรับว่าเขาไม่ใช่แล้วและเราก็ไม่จำเป็นต้องฝืน การยอมรับไม่ได้แปลว่าแพ้แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการกลับมายิ่งใหญ่ 2. เยียวยาหัวใจอย่างสง่างาม เขียนความรู้สึกลงไดอารี่พูดกับตัวเองในกระจกหรือระบายกับคนที่ไว้ใจ อนุญาตให้ตัวเองเสียใจได้แต่ต้องมีเส้นตาย เช่นให้ร้องให้เต็มที่แค่7 วัน หลังจากนั้นคือช่วงเวลาของการเติบโต 3. ปรับลุคใหม่ให้ปัง ตัดผมใหม่เปลี่ยนสีผมแต่งหน้าสไตล์ใหม่หรือเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว ลงทุนในสกินแคร์ฟิตหุ่นดูแลรูปร่างให้ firm ขึ้น ทุกเช้าตื่นมาแต่งตัวให้ตัวเองดูดีที่สุด เพื่อเราไม่ใช่เพื่อใคร 4. อัปเกรดตัวเอง เรียนอะไรใหม่ๆ ภาษาที่สองทำอาหารเล่นโยคะลงคอร์สพัฒนาตัวเอง ใช้เวลาโฟกัสเป้าหมายในชีวิตเช่นการงานการเงินความฝัน ทำให้ทุกวันมีค่ามากพอที่จะไม่มีเวลา เสียใจ 5. ใช้โซเชียลให้สวยเฉียบไม่ประชด โพสต์ชีวิตดีๆ แต่ไม่ต้องประชดไม่ต้องแซะ ถ่ายรูปสวยๆ เที่ยวกับเพื่อนยิ้มแบบคนที่ไม่ต้องการการอนุมัติจากใคร ให้เขาเห็นผ่าน IG Facebook ว่า คุณไม่พังแต่กำลังพุ่งขึ้น 6. เปลี่ยนมุมคิดเปลี่ยนชีวิต จากทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ เป็นขอบคุณที่ทำให้เรากลับมารักตัวเอง จากเสียเขาไป เป็นได้ตัวเองกลับคืนมา เมื่อเราเห็นค่าตัวเอง เราจะไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อใครอีกเลย 7. สร้างพลังใหม่ให้ชีวิต อยู่กับคนที่รักเราครอบครัวเพื่อนแท้คนที่ support เรา วางแผนอนาคตเลิกยึดอดีตยึดแค่บทเรียน เติบโตจะมีคนถามว่า ไปทำอะไรมาทำไมดูดีขึ้นขนาดนี้ การมูฟออนที่ดีที่สุดไม่ใช่การให้เขาเสียดาย แต่คือการที่เรารู้สึกขอบคุณตัวเองที่เลือกเดินออกมา บางคนเดินเข้ามาในชีวิตเราเพื่อสอนให้รู้ว่า เราควรค่าแก่การได้รับรักแบบไหน และเราไม่ควรยอมรับอะไรที่น้อยกว่าที่เราสมควรได้ ถ้าเขาไม่เห็นค่าก็ไม่เป็นไร เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเล็กลงเพื่อให้ใครมองเห็น แต่คุณควร สว่างขึ้น จนคนที่ใช่ตามแสงนั้นมาเจอคุณเอง อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกตัวเองคือชัยชนะที่สวยงามเสมอ การมูฟออนแบบสวยและเลิศ ไม่ใช่การลืมเขาให้ไวแต่คือ การกลับมารักตัวเองให้มากกว่าเดิม และไม่ต้องรีบไปหาคนใหม่ แต่ให้กลายเป็นคนใหม่ที่แม้แต่ตัวเองยังหลงรัก ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ